พอได้12แล้วนะคะ12กับเลข1ก็หมายถึง13เนาะทีนี้เราก็มาเริ่มเขียนเหมือนกัน ตัวนี้มัน12ใช่ไหมเราก็มาเขียน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1ในบางตำราเขาจะเริ่มที่0แต่จบด้วย12นะคะทีนี้ ก็จะได้แผ่นคลี่คร่าวๆของทรงกระบอกยังเหลือ ฝาปิดบนและฝาปิดล่างฝาปิดบนกับฝาปิดล่างก็คือครึ่งหนึ่งของ diameter ทรงกระบอกทำไง คุณก็กางวงเวียนคุณจะเอาครึ่งหนึ่งของทรงกระบอกภาพด้านหน้าหรือ ด้านล่างก็เท่ากันนะคะ กางวงเวียนครึ่งหนึ่งทีนี้ใส่ตรงไหนคุณใส่ฝั่งเลข6ตรงนี้ก็ได้ จะวัดขึ้นมาครึ่งหนึ่งหรือ mark จุดแรกก็ได้ แต่ อาจารย์ว่า เริ่มที่6นะคะ ฝาปิดล่าง ฝาปิดล่างครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง diameter 40ครึ่งหนึ่งก็คือ20 20 มิลลิเมตรนะคะ พอได้ center แล้วก็ ล่างมันมา เมื่อกี้ครึ่งหนึ่งเนาะเดี๋ยว make sure ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้คือฝาปิดล่างนะคะทีนี้ฝาปิดบน วงเวียนขนาดเท่าเดิมกรณีที่เป็น บนกับล่างเท่ากันแต่ถ้าเป็นทรงกระบอกตัดเฉียงจะ บนกับล่างจะไม่เท่ากันนะคะทีนี้ วัดครึ่งหนึ่ง ก็คือ20ใช้เซต ช่วยในการเขียนเส้นตั้งฉากนะคะแล้วก็คีย์สไลด์ ล่างเบาๆทีนี้ครึ่งหนึ่งอาจารย์ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะคะ ทำยังไง ค่อยๆกางวงเวียน หลังจากที่ได้ฝาปิดบน ฝาปิดล่างและของแผ่นคลี่ความยาวจาก1ถึง1ฝั่งนี้ ก็จะเท่ากับพายคูณ d ถูกไหมคะทีนี้ให้คุณลงเส้น เต็มของขอบชิ้นงาน และก็กำหนดขนาดให้เรียบร้อยนะคะ เต็มคือขนาด 0.5 นะคะส่วนเส้นศูนย์กลาง คือ 0.35 เวลาทำก็หมุนดินสอด้วยนะคะ ดินสอที่ใช้ควรจะเป็นดินสอกด 0.5 นะคะ 2B ทีนี้เส้นที่คุณบอกขนาดก็ควรจะเป็นเส้น 0.25 เดี๋ยวอาจารย์กำหนดให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ความห่างของเส้นเนาะ เส้นบอกกับเส้นขอบรูปต้องห่างประมาณ 1-2 มิลถูกไหมคะ เนี่ย เขียนด้วย ตัวบรรจงนะคะตรงนี้50ถูกไหม50แล้วก็ เขียนหัวลูกศร ใครที่ใช้กระดาษเขียนแบบที่มี border นะคะ ให้ ตาราง title block ตัวนี้ค่ะ อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือ สังเกตว่าข้างบนตัวนี้เขาเผื่อไว้อะไรคะ เผื่อว่าเจาะรูเพื่อใส่แฟ้ม คุณต้องใส่ฝั่งนี้นะคะ เพื่อที่จะเปิดแล้วเห็นแบบเลย งานคุณก็จะ รู้ว่าคืออะไรฝั่งนี้ ส่วนชื่อ ถ้าใครเป็น กระดาษเขียนแบบก็ช่วย ตีเส้นคู่ด้วยนะคะ อย่าเขียนมาตวัดมานะคะ ตีเส้นคู่แล้วก็ใส่ชื่อใส่งาน ภาพแผ่นคลี่ ขอบรูป เส้นขอบรูป เส้นตั้ง เส้นนอนนะคะ ให้เป็น เส้นเต็ม หนาก็คือ 0.5 ทั้งฝาปิดล่างและ ฝาปิดบน โอเค ตามนี้ค่ะ